ได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็มารีวิวกินนะครับสเวนเซ่น ที่สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับ กับเมนู signature ชาไซซันเดย์ครับนะครับ ก็ไม่รอช้ากันเลยไหมครับ เริ่มกินเลยดีไหมครับ ก็เริ่มกินเลยนะครับเดี๋ยว จะกินยังไงเอ่ย ขออนุญาตวิปครีมก่อนนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไอครีมชาบ้างนะครับ อร่อยครับ แล้วก็ช็อกโกแลต รสชาติดีใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พุดดิ้งนะครับ พุดดิ้ง ถือว่าเป็นที่สวยนะครับ แล้วตามด้วย ขนมประกอบนะครับ ผมว่าอร่อยเหมือนกันนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ